หนึ่งในไฮไลท์ที่ประชาชนเข้ามาเลือกซื้อมากที่สุดในงานนิทรรศการ ธนารักษ์คลังแผ่นดิน บริหารทรัพย์เพื่อประชา คือเหรียญทองที่แสนงดงามชุดนี้ เหรียญกษาปณ์ที่ระลึกสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ พระชนมายุครบสามรอบชุดนี้ ผลิตขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด มีสามประเภท ซึ่งเป็นชนิดเหรียญทองที่มีสามขนาด คือ หนึ่ง บาท สอง สลึง และ หนึ่ง สลึง ด้านหน้าเป็นพระบรมรูปสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พินพระพักตร์เบื้องขวา รอบริมขอบเบื้องบน มีข้อความว่า สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ เบื้องล่างมีข้อความว่า พระชนมายุครบสามรอบ ด้านหลังเป็นพระนามาภิไธยย่อสก ใต้มงกุฎพระมหากฐิน ล้อมรอบด้วยช่อชัยพฤกษ์ ข้างละ สิบแปด ดอก ริมขอบมีข้อความว่า รัฐบาลไทย สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด เบื้องล่างมีข้อความบอกราคาตามขนาดของแต่ละเหรียญ ภายในงานยังมีอีกสองชุดที่ได้รับความนิยมมาก นั่นคือชุดเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกพระราชพิธีกาญจนาภิเษก และเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกเนื่องในมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาห้ารอบ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ นอกจากนี้ยังมีการเปิดตัวหนังสือทรัพย์สินของแผ่นดินในพระราชพิธีโสกันมาวางจำหน่ายเป็นที่แรกอย่างบูธสำนักทรัพย์สินมีค่าของแผ่นดิน
เป็นทองคำซึ่งเอ่อเป็นทองคำที่จะเป็นทองอลาม เป็นทองสมัยเก่าค่ะแล้วก็รูปขององค์ท่านพระพักตร์ซึ่งจะงามมากเลย
ส่วนในฟากสำนักบริหารเงินตราก็ได้รับความนิยมไม่แพ้กัน โดยประชาชนที่สนใจต่างเดินทางไปแลกเหรียญกษาปณ์จำนวนมาก เหรียญที่ได้รับความนิยมมากที่สุด คือเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในโอกาสพระราชพิธีฉลองพระชนมายุห้ารอบ ประกอบด้วยเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกสามชนิดราคา ได้แก่เหรียญกษาปณ์ที่ระลึกทองคำขัดเงา ชนิดราคา หนึ่งหมื่นหกพัน บาท จำหน่ายราคาเหรียญละ สามหมื่น บาท จำนวน ห้าพัน เหรียญ เหรียญกษาปณ์เงินขัดเงา ชนิดราคา แปดร้อย บาท จำหน่ายราคาเหรียญละ หนึ่งพันหกร้อย บาท จำนวน ห้าหมื่น เหรียญ และเหรียญกษาปณ์โลหะขาว หรือทองแดงผสมนิกเกิล ชนิดราคา ห้าสิบ บาท จ่ายแลกราคาเหรียญละ ห้าสิบ บาท
เหรียญที่เรานำมาให้จำหน่ายจ่ายแลกในวันนี้นะคะ ก็เป็นเหรียญเก่าๆ ส่วนใหญ่เป็นเหรียญเก่าที่เราไม่ได้ออกจ่ายแลกแล้วนะคะ แต่สำหรับเหรียญที่ได้รับความนิยมที่ออกในปีนี้ก็คือเหรียญห้ารอบสมเด็จพระเทพนะคะ ซึ่งออกมาเมื่อวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ ในงานนี้เราก็ได้นำมาให้ให้แลกด้วยนะคะ
เหรียญกษาปณ์ที่ระลึกเปรียบเสมือนสิ่งที่เตือนความจำในเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้น นอกจากเหรียญกษาปณ์แล้ว งานนี้ยังมีพระคลังในพระคลังมหาสมบัติมาให้ผู้ที่สนใจเลือกบูชาเพื่อเป็นสิริมงคลอีกด้วย